พระผู้ทรงคุณอันประเสริฐท่านพระครูทั้งสี่รูป ที่เมตตานั่งปรกอธิษฐานจิตในพิธีพุทธาภิเษกในวันนี้พร้อมพระภิกษุสงฆ์ทั้ง9รูปค่ะ วันนี้โรงหล่อพระอาทิตย์ จัดเตรียมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์โดยสมบูรณ์พูนผล โรงหล่อพระอาทิตย์ ผู้ประกอบพิธีหล่อพระพุทธรูป โดยคุณอาทิตย์จันทร์สร้อยสาขาหนองคายนะคะ วันนี้ คุณอาทิตย์มาเองเลยนะคะแล้วก็นำเจ้าหน้าที่ของโรงหล่อพระอาทิตย์ประกอบพิธี ทุกอย่างสมบูรณ์แบบไม่มีอะไรขาดตกบกพร่อง ถูกต้องตาม พุทธพิธี และถูกต้องตาม ความเชื่อและความศรัทธาของ บุคคล ที่มีความเคารพนบนอบในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างสูงยิ่งอย่างท่านประธานเศรษฐีกาญจนวิสิทธผลท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์กัญญารักษ์กาญจนวิสิทธผล รวมทั้งคุณอัศวินกาญจนวิสิทธผลด้วยนะคะในวันนี้ทั้งคณะ ในขณะนี้พระเดชพระคุณเจ้า กำลังจัดเตรียม พุทธศาสนพิธี ประกอบพิธีพุทธาภิเษก พระพุทธอริยบารมีศรีโพงาม ซึ่งในวันนี้จะเป็นการเททองหล่อพร้อมกับพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรพระอัครสาวกเจ้าด้วยค่ะถือเป็น บุญมหาชาติ มหากุศลผลบุญอันยิ่งใหญ่ในวันนี้วันแห่งมหามงคลฤกษ์งามยามดีพระประธานประจำพระอุโบสถแห่งวัดโพงามแห่งนี้ค่ะ ลำดับขั้นตอนในพิธีนะคะ
เปิดเป่าเป่า เบี้ยนั่งเนี้ย แห้งตัว